สูตรเมนูเย็นนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ เครื่องชงแคนวัสนมผสมเทมาเลย 1.5 น้ำกาแฟเรายังไม่ได้ 4 ออนซ์เรากดเพิ่มค่ะ เทน้ำกาแฟลงไปได้เลย คนน้ำกาแฟกับนมให้เข้ากันให้ละลายให้ดีก่อนนะ แล้วเราถึงจะค่อยไปใส่น้ำแข็ง ปิดฝาได้เลย เอสเปรสโซ่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อเมริกาโน่กาแฟ 2ช็อตเท่าเดิมนะ ใช้น้ำกาแฟ 3 ออนซ์ เติมน้ำเปล่าให้ถึง 6 ออนซ์เลยนะ อเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลย คาปูชิโน่เย็นน้ำกาแฟ 3 ออนซ์เทนมใส่ในแก้วเลย 1.5 เสร็จแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไปเลย แล้วเราก็เติมน้ำแข็ง เราก็ตักใส่ไปด้านบนเลยคาปูชิโน่มีฟอง top หน้าข้างบน ลาเต้ใช้น้ำกาแฟ 2 ออนซ์ ใส่นมผสม 1.5 ก็คือ 1 ออนซ์ครึ่งเท่าเดิม ใส่เป็นนมสด แล้วก็เทกาแฟเนี่ยใส่ไปได้เลย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟมอคค่าเย็น มอคค่าเย็นเนี่ยเราจะดึงน้ำกาแฟมา 3 ออนซ์นะอ่ะนมผสม 0.5 โกโก้ผสมสำเร็จพร้อมใช้แล้วอีก 1.5 เทใส่ไปได้เลย คนให้ละลายก่อนนมกับกาแฟ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลย เติมน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเล็กจะใส่เป็นนมสดจะได้มีความมันๆหน่อยนึง สวยงาม อย่าให้มันเยอะเกิน เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย แค่นี้เสร็จแล้ว